มาเถิดเราไปเที่ยวอีสานมาเถิดเราไปเที่ยวอีสานมีของโบราณด้วยกันละแบบนาเส้นที่บ้านเสียงบ้านยางเส้นที่บ้านเสียงบ้านยาของมีราคานับเป็นพันปี ลวดลายดินเผาเครื่องโตเตาละของดีมากดีมีฮอดกระดูกของผี มีฮอดกระดูกของผีมีเป็นพันปีของดีโบราณ น้องหังตั้งอยู่หย่อนหย่อนน้องหังตั้งอยู่หย่อนหย่อนจังหวัดอุดรธานีเพียงจุกปุ่มล้อผู้พันลงมาแอบใจ ไล่แต่ทั้งผู้ส้มไปนั่งบ่ที่ไปนั่งน้องบ่ยาวาลีลอดีมาเมยาวาลีลอดีมาเม เวลาไกลจากบ่อยากไกลจากหน้าเวลานั้นหักมาไหลพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากหมู่เจ้าเวลานั้นหักดวนมา พูด อาจารย์บอกนารินเพิ่นกะทาจอบ่สิ เอิ้นหมอลำลงนะเอาบัดนี้ มือสิบนิ้วผู้ขาหมอลำทองสีพันบุภาและคุณพี่ชัยวัฒน์จรวดบกพร้อมทีมงานสุขุสุคน หาลำบมวนนวลหูบ่ถึกอกถึกใจก็ขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่หาลำดีไปเอิ้นมาหาเด้อไปเอิ้นมาใส่คุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือให้กับทีมงานศิลปินครับจากทีมงานของหมอลำชัยวัฒน์จรวดบกหมอลำทองสีพันบุภาครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงหมอลำกลอนณเวทีแห่งนี้ โอกาสนี้ครับก่อนที่จะ ได้ ปิดจบนะครับกิจกรรมในวันนี้จะได้ขอเรียนเชิญท่านผู้การวรศักดิ์วรยศได้เกียรติในการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับหมอลำชัยวัฒน์จรวดบกพร้อมทีมงานครับ เรียนเชิญท่านเลยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญศิลปินพร้อมกับนักดนตรีนะครับร่วมบันทึกภาพร่วมกันนะครับ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงครับเราขอบคุณศิลปินทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากๆที่มาเป็นสีสันให้กับเวทีของเราในวันนี้ครับเวทีแห่งนี้มหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสินนะครับเรายังมีต่อไปเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายของการงานไหมนานาชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 และกิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับขอกราบขอบพระคุณท่านขจรเกียรติรักฐานิชมณีครับขอบพระคุณกลุ่มร้อยแก่นสารสินประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบพระคุณครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโดยจ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์รักษาการวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นครับกราบขอบพระคุณไปยังครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโดยท่านดร.สมยงแก้วสุพรรณครับขอบคุณสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่นโดยท่านดร.ราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพรศิลปินแห่งชาติและที่ขาดไม่ได้ขอบพระคุณศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยท่านผอ.วรศักดิ์วรยศที่ได้ให้การสนับสนุนจนกิจกรรมในครั้งนี้สามารถดำเนินเดินต่อมาได้จนถึงวันนี้ครับทุกท่านครับกิจกรรมณเวทีแห่งนี้บริเวณโดมของสำนักงานวัฒนธรรมแห่งนี้ยังมีทุกๆวันตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกาของทุกวันครับวันนี้กิจกรรมทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีพรุ่งนี้เรายังมีแขกรับเชิญและก็ศิลปินอีกมากมายมามอบความสุขความบันเทิงให้กับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติติดตามรับชมและก็มาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ต่างๆในบูธของเราขอยุติการใช้เสียงในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญ